สวัสดีสวัสดีสมาชิกทุกท่านเนาะมื้อนี้ พี ซี พี อาสาสิมารับเกี่ยวกับที่ว่า เอ็กซ์ ต่อโปรหรือว่าฟาต่อโปรเนาะออกมาใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะอันนี้จะเป็นร้านที่ว่าของบริษัทไดล้วนเนาะ อ่าเห็นบ่ ร้านไดล้วนเนาะตัวนี้เนาะมันจะมีเบอร์โทรเขาเนาะ นะไม่ได้ copy ได้มันจะมีอันน่ะตัวเลขเนาะอันนี้จะเป็นร้าน จี พี เนาะตัวเลขของลำนี้จะเป็นที่ว่าตัวเลขที่ว่า ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้าเนาะประมาณนี้เนาะก่อนส่งมาให้ลูกค้าเนาะใช้เบอร์เกลียวเนาะ ใช้เบอร์เกลียวเนาะ เห็นป่ะ หลังเกี่ยวตึงไปนี่เนาะที่จะได้มาตรฐานดีเนาะเห็นป่ะ อ่าเราจะใส่ที่ว่าเช็คเขาให้เบิ่งเนาะเพื่อความชัดเจนเนาะ อ่าเห็นป่ะ หลังเกี่ยวที่ว่าได้มาตรฐานในประมาณนี้เนาะอันนี้ยังบ่ทันได้อนามัยเนาะ อ่า เห็นป่ะ อ่า ลามนี้จะเป็นลามที่ว่ามีใบรับประกันที่ว่าห้าปีเนาะ อ่าเห็นป่ะ ประมาณนี้เลยเนาะอ่า ลามเกี่ยวเนาะ อันนี้จะเป็นที่ว่าสิบสองเกี่ยวเนาะ อ่าเห็นป่ะ อ่างามแบบนี้เนาะ เห็นป่ะ ลามที่ว่าทางบริษัทไดรวเขาเจ้าว่านะผลิตเนาะนี่จะเป็นลามที่ว่าสิบสองเกี่ยวเนาะประมาณนี้เลยเนาะ อืม อืมเห็นป่ะ อันนี้จะเป็นที่ว่าสโคตเนาะผู้ใดอยากได้ต้องการสโคตสามารถทายให้ได้เนาะสโคตของปืนอารมณ์เนาะสโคตที่ว่าใส่โทรศัพท์เนาะ ราคาไปไกลเองเนาะนี่ ของบริษัทเดี๋ยวคันนี้เขาจะเอาไปมาให้แล้วนะจัดนอกเนาะขอคอนโดเนาะ สามารถใช้ได้กับคอนโดและก็เอเนาะประมาณนี้เนาะ อ่า อันนี้จะเป็นที่ว่าเขาจะใส่บุตรทองให้เนาะเพราะว่า ลูกค้ามักไม่ได้เขาจะเอาไปตัดตัวนั้นเนาะถ้าว่ากรณีที่ว่าลูกค้าอยากได้ยินว่าคนได้จำแม่ที่ว่าสามารถที่ว่าเอาไปตัดตัวนั้นได้เนาะอันนี้จะเป็นทำบริษัทเขาติดมาเนาะนี่นี่บ่สำคัญหรอกเนาะนี่นี่เนาะสำคัญอยู่ที่ลานเนาะ อืม ประมาณนี้เลยเนาะจะเป็นลานที่ว่า ตัวนี้จะเป็นลานที่ว่าเบอร์เบอร์สองเนาะ C C A L สองสองนี่จะเป็นวิจ็อกเนาะ ฟีนี่ที่ว่าอันนี้จะความใหญ่ของลำนี้ที่ว่าสิบหกมิลเนาะความใหญ่ของลำนี้สิบหกมิลอันนี้จะเป็นวิจ็อกนี่ความหมายว่านะ ตัวนี้จะมีที่ว่านะบ่ปลดลูกเข้านี่มันจะมีอ่าเขาจะภาษาเออว่ามันจะมีจอกแก้วเนาะประมาณนี้เนาะบ่ปลดลูกใส่นี่มันจะจะมีบ่นะคูเข้าไปนี่มันจะมีนะบ่มีเกี่ยวเนาะแต่ห้อยนี้เนาะ หลังจากเข้าไปนี่มันจะมีเกี่ยวเนาะ สำหรับที่ว่าผู้ใดบ่ทางออกแบบนี่ถือว่ายากเนาะ บ่ป้อนลูกเข้านี่เนาะสำคัญนี่เนาะปืนอันโหลดที่ว่ายี่เมตรบ่แม่นี่เนาะบ่นี่แหละเนาะสำคัญนี่เนาะ ที่ว่าลำที่ว่ายี่เมตรบ่แม่นี่บ่นี่แล้วก็บ่ทำไปมานี่เนาะสำคัญที่สุดเนาะเขาจะมาว่าอยู่ในคลิปนี้เนาะบ่ไปนี่เนาะเขาเฮ็ดได้ที่ว่ายี่ได้กายนี่ มันคือกับสองอันนี้เนาะ ความว่าวิจอกก็จอกเกนี่ความหมายว่าบ่นี่มันจะน้อยกว่าที่ว่าทางกกเนาะสำหรับปืนอันโหลดนี่เนาะเสมอเนาะสำหรับหลังเกลียวนี่มันจะน้อยแล้วก็มันจะแค่เนาะทำไปมานี่เนาะ ทางนี้มันจะใหญ่กว่าน้อยหนึ่งเนาะลูกค้าไล่ของมาถามว่าที่ว่าซื้อลำเบิร์นปืนอันโหลดไปเสาสี่นิ้วหรือว่าหกสิบเซนติเมตรสามารถเฮ็ดสองอันได้บ่เนาะ อันนี้คำถามที่ว่าทำมันไล่ไล่ท่านเนาะทำมันเนาะ สามารถเฮ็ดได้แต่มันจะบ่แม่นคือโตอันน่ะทำไปนี่เนาะเพราะว่าหยังเพราะว่าทำไปนี่ประมาณ หนึ่งนิ้วหรือว่านะ หนึ่งนิ้วหรือว่าสิบเซนติเมตรนี่มันจะน้อยออกไปเนาะสำหรับปืนอัดลมนี้เนาะบ่ทันนี้นี่มันจะใหญ่เสมอเนาะ สำหรับอันนั้นที่ว่าลำหูนี่เนาะหรือว่าลำเกี่ยวนี่เนาะบ่ประมาณหนึ่งนิ้วนี่ประมาณที่ว่าหนึ่งนิ้วออกไปนี่หนึ่งนิ้วออกไปนี่มันจะแค่เนาะสำหรับที่ว่านะลำเกี่ยวหรือว่าหูลำอยู่ไหนนี่เนาะประมาณนี้เลยเนาะข้าพเจ้าเว้าตามตัวจีแบบนี้ให้เบิ่เลยเนาะตามที่ว่าลูกค้าเนาะเข้ามาเนาะ ขอโทษนะลูกค้าโทรเข้ามา ขอโทษหลายๆเนาะเมื่อกี้ลูกค้าโทรเข้ามาเนาะคือข้าพเจ้าแจ้งไปให้เลยเนาะที่ว่าลำปืนอัดลมหรือว่าปืนอัดลมอย่างต่างๆนี่ ทำไปมานี่มันจะน้อยเนาะสำหรับหนึ่งนิ้วนี่มันจะน้อยออกไปเสมอเนาะ ผู้ใดเคยออกแบบหรือว่าเคยผลิตน่าจะรู้ดีเนาะเกี่ยวกับที่ว่าลำนี่เนาะลูกค้ามามามาหลายหลายคนมาถามเนาะเป็นอย่างที่ว่าทำไปนี่มันจะแม่นที่ว่าทำก้นนี่บ่แม่นเนาะคือคำตอบคือข้าพเจ้าเว้าไปนี่แหละเนาะลูกค้าถามมาหลายๆท่านเนาะอยู่อันน่ะทางฝั่งเรานี่เนาะทางห้างข้าพเจ้านี่เนาะข้าพเจ้าก็บอกตามที่ว่าอันน่ะ ประสบการณ์ที่ว่าของข้าพเจ้าที่ว่าออกแบบมาเนาะสำหรับที่ว่าลำปืนอัดลมนี่เนาะประมาณนี้เนาะ หากของข้าพเจ้านี่ตัดเต็มที่ว่าลำที่ว่าอันน่ะ ยี่สิบห้าเซนติเมตรเนาะจะฮอดอันน่ะหกสิบเซนติเมตรข้าพเจ้าเฮ็ดได้หมดเนาะเพราะว่าข้าพเจ้ามีโรงงานเนาะคือข้าพเจ้าว่าให้เลยเนาะสำหรับที่ว่าผู้ใดจะเฮ็ดสองอันนี้มาจากยีบ่แม่นเนาะสำหรับลำอันนึงเนาะจิจิจะตัดออกไปสองอันนี้เนาะ สำหรับลำที่ข้าพเจ้าผลิตนี่หรือว่าทางบริษัทข้าพเจ้าอันน่ะผลิตออกมาของบริษัทใดด้วยนี่ ยี่สิบห้าเซนนี่สามารถว่าพ้นได้ที่ว่าเก้าสิบเมตรเลยเนาะข้าพเจ้าเทสโดยโรงงานเนาะถ้าว่าปืนมาตรฐานดีพวกอันน่ะอีบัต อีบัต เอ็ม สาม เนาะพวกนี้นี่ยี่สิบห้าเซนติเมตรสามารถว่าพ้นได้ที่ว่านะไปใช้การรุ่นนี้นี่ถ้าว่าปืนมันปืนโลมาตรฐานดีนี่ยี่สิบห้าเซนติเมตรสามารถว่าพ้นได้เก้าสิบเมตรเลยสามนิ้วก้อยเนาะถ้าบ่ได้ยินดีจ่ายเงินคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะสำหรับลำปืนอัดลมที่ว่าข้าพเจ้าผลิตนี่มันจะมีอันน่ะโรทาไวเทอร์เนาะข้าพเจ้านำเข้านี่เนาะแล้วก็มันจะมีที่ว่าอันน่ะ แอล ที เนาะแล้วก็มันจะมีที่ว่าลำที่ว่าอันน่ะ จี เอ็ม จี แอล เอ็ม เนาะประมาณนี้เนาะมันจะมี จี พี แล้วก็มันจะมี จี อาร์ เอ็ม เนาะแล้วก็มันจะมีอันน่ะโรทาไวเทอร์เนาะข้าพเจ้านำเข้าเนาะเนาะสำหรับตัวที่ข้าพเจ้าผลิตนี่มันจะมีอันน่ะลำ อี เอ็น แปด เนาะมันจะมีเบอร์โทรทางไทยสองสามหนึ่งแล้วก็มันจะมี คิว อาร์ code เนาะแต่ข้าพเจ้าบ่ได้บ่ได้มารับอยู่นะข้าพเจ้ามาเว้าหลังโดยเฉพาะเนาะสำหรับเกี่ยวกับที่ว่าอันน่ะลำปืนอัดลมเนาะสำหรับที่ว่าข้าพเจ้าจัดนี่ บอกไงห้านี่สี่สิบเซนติเมตรเนาะสี่หกนิ้วนี่เนาะสามารถว่าพอได้หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเลยเนาะถ้าว่าปืนมาตรฐานเนาะถ้าว่าประสบการณ์ที่ว่ารุ่นนี้นี่เนาะซาโตซาโตเนาะที่ว่าข้าพเจ้าประกอบนี่เนาะแต่ข้าพเจ้าบ่ฮู้ว่าที่ว่าอันน่ะคนอุปกรณ์นี่มันจะหนีแม่นบ่เนาะเพราะว่าปืนอัดลมที่ว่าหนีบ่แม่นหนึ่งมาจากลำเนาะสองมาจากระบบวาล์วนี่เนาะสามมาจากอันน่ะที่ว่าเราสองข้อนี้เนาะสี่มาจากลูกเนาะห้ามาจากเก็บเสียงเนาะหกมาจากก้อนเนาะเจ็ดมาจากอันน่ะซุปเฟนบ่ตีลงของคืนนี้เนาะมันจะมีเจ็ดกรณีเท่านั้นเนาะสำหรับปืนอัดลมที่ว่าหนีแม่นหรือบ่แม่นเนาะสามารถที่ว่า ไปไปใส่กับตัวจริงหรือว่าไปเบิ่งกับตัวจริงได้เนาะประมาณนี้เนาะ สำหรับลูกค้าหลายๆท่านมามาสอบถามว่าระหว่างเจาะสองหูกับอันน่ะหนึ่งหูอันใดแม่นกว่าเนาะตามที่ข้าพเจ้าเคยทดลองมานี่ตัวอันน่ะ ตัวใดก็แม่นคือกันเนาะมาเทียบเท่ากันได้เนาะสำคัญบ่อันน่ะป้อลูกเข้านี่เนาะบ่เกี่ยวนี่ให้เกี่ยวนี่เนาะมันจะจะหนีแม่ได้หรือบ่แม่นเนาะมันคือกันตัวนี้เนาะสำหรับอันน่ะบ่ป้อลูกเข้าทางอีฟนี่เนาะถ้าว่ากรณีที่ว่า เขายัดลูกเข้าไปแล้วบ่ทางอีนี่บ่งามเวลาเขาตีออกไปจากลงอันน่ะลูกปืนนี่มันจะวิดคนละทิศคนละทางแน่นอนเนาะมันจะห่างกันประมาณสองซนติหรือว่าหนึ่งซนติเนาะ สำหรับที่ว่าตัวนี้เฮ็ดดีนี่ ที่ว่าอันน่ะบ่ป้อลูกนี่เฮ็ดดีทางกบทำไปมานี่ก็เฮ็ดดีเนาะสำหรับเกี่ยวนี่ งามเนาะ แล้วเวลาที่ว่ายิงออกไปนี่มันจะแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเนาะ ประมาณนี้เนาะ ข้าพเจ้าซีอธิบายเกี่ยวกับรายละเอียดที่ว่าเราสอข้อนี้เนาะเป็นอย่างข้าพเจ้าซีว่าว่าเราสอข้อเนาะเราสอข้อนี้บ่ให้อันน่ะที่ว่า อ่อนและเหนียวเกินไปเนาะให้ระดับพอดีแบบนี้เนาะ ให้บอกเราสอข้อนี้เนาะมันจะบ่เหนียวและบ่อ่อนเกินไปเนาะ เป็นอย่างคือว่าสิหนีได้กันเนาะมันจะมีช่วงหัวร่องเราสอข้อนี้เนาะ ระบบวาล์วนี้ก็คือกันเนาะระบบวาล์วนี้ที่ว่าเขาเจ้าออกแบบมานี่สำหรับเบอร์สองเบอร์หนึ่งต่างๆนี่มันจะบ่คือกันเนาะ ลูกค้าไล่ไล่ทางที่ว่าไปใส่ทางที่ผิดฮะนะสองสี่เวนนี่เขาเจ้าออกแบบมาให้เพื่อนหนีที่ว่าลูกเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเนาะสำหรับเวนลงนี้เนาะ สำหรับเบอร์สองนี่มันจะมีแปดเวนและสิบหกเวนเนาะ สำหรับเบอร์หนึ่งนี่บ่สามารถที่ว่าหนีได้เนาะสิบหกเวนสองสี่เวนเนาะสามารถหนีได้แต่ที่ว่าแปดเวนเนาะสำหรับเวนลงที่ว่า วาวปั้นไหนเนาะข้าพเจ้าวาวปั้นไหนเนาะบ่ได้เว้าถือวาวปั้นนอกเนาะเพราะวาวปั้นนอกนี่มันจะคุณภาพต่างกว่าที่ว่าวาวปั้นไหนอยู่แล้วเนาะข้าพเจ้าจะบ่ขายเนาะถ้ากรณีลูกค้าท่านใดอยากอยากได้หรือว่าอยากรู้สามารถที่ว่าข้าพเจ้าที่ว่านะส่งตามลูกค้าเนาะหากข้าพเจ้ามีครบวงจรเนาะอันนี้จะเป็นลูกปืนเนาะครับเป็นอย่างข้าพเจ้าชี้ว่าว่ามีส่วนหัวในลูกปืนนี่เนาะเห็นบ่ลูกปืนที่ว่าข้าพเจ้าต่อนี่เนาะอันนี้จะเป็นลูกอันนะหัวระเบิดเนาะขนาด สี่จุดห้า เนาะอันนี้จะเป็นเบอร์หนึ่งเนาะผู้ใดต้องการเบอร์ใดสามารถหาได้เนาะเบอร์นี้มันจะมีที่ว่าสิบเจ็ดเกรนเนาะแล้วก็ตามมาตรฐานของระบบสากลนี่ สี่จุดห้า เนาะ สำหรับลูกอันนะ ที่ว่านะ ลูกหัวระเบิดเนี่ยมันจะมีแต่ สี่จุดห้า เนาะ สี่จุดห้าหนึ่งแปด เนาะสาระที่ว่ามาตรฐานดีนี่เนาะนั่นมันจะมีอันนะที่ว่า สิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็มันจะมีสิบแปดเกณฑ์เนาะฟังให้ดีๆ สิบเจ็ดจุดห้า หรือว่าสิบแปดเกณฑ์เนาะตามมาตรฐานของระบบสากลนี่เนาะข้าพเจ้าว่าอยู่ในระบบสากลนี่เนาะสำหรับเบอร์สองนี่มันจะมีขนาด ห้าจุดห้าหนึ่งแปด นั่นนะสองเอสอ่านั่นนะสองสามเนาะสำหรับลูกหัวระเบิดนี่แล้วก็สองห้า สองแปด สองเจ็ดเนาะมันจะมีเนาะตามมาตรฐานของระบบสากลนี่เนาะสำหรับลูกหัวระเบิดของเบอร์สองนี่เนาะ มันจะมีขนาด ห้าจุดห้าหนึ่งแปด เนาะวันนี้ข้าพเจ้าซีสำหรับที่ว่าลูกเบอร์เบอร์สามนี่มันจะมีขนาดที่ว่า หกจุดสามห้า เนาะ หกจุดสามห้า เนาะตามมาตรฐานดีเนาะตาตาตาเต็นนั่นนับที่ว่านะ เสาแปดเกณฑ์ขึ้นเมือเนาะสำหรับเบอร์เบอร์เบอร์สามนี้จะได้มาตรฐานดีเนาะสำหรับลูกนี้เนาะนี่เห็นบ่ลูกของโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะโรงงานแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ให้เบอร์เลยเนาะมันจะคือคนธรรมดาตอบบ่เนาะสำหรับลูกลูกนี้สำคัญเนาะถ้ากรณีลูกใดที่ว่าบ่เทียมหรือว่าอันน่ะหนักเกินไปหรือว่าเบาเกินไปมันจะไปที่ไปคนละทิศคนละทางแน่นอนสักนิ้วก้อยนี่บ่สามารถที่ว่าเข้าหูเดียวได้เนาะสำหรับลูกปืนที่ว่าแต่ละลูกนั่นน่ะบ่เท่ากันนี่เนาะสำหรับลูกปืนที่ว่าแต่ละลูกนั่นน่ะเท่ากันนี่ในระดับที่ว่าเก้าสิบเมตรนี่มาจิเข้าหูเดียวแป๊ะแป๊ะแป๊ะเลยเนาะสามารถไปเทสได้เนาะประมาณนี้เนาะ ที่ว่าข้าพเจ้ามารีวิวลูกนี้เนาะอันนี้จะเป็นลูกที่ว่าเบอร์ เบอร์สองเนาะตัวนี้เนาะข้าพเจ้าเมื่อวานไปเทสให้ลูกค้าลองอย่างนี้บ่มันเนาะลูกเบอร์สองขนาด ห้าจุดห้าหนึ่งแปด เนาะลูกเบอร์สองขนาด ห้าจุดห้าหนึ่งแปด นั่นน่ะสองสามเกตเนาะตัวนี้เนาะ เห็นบ่ข้าพเจ้ามาเว้าไล่วิธีเนาะเกี่ยวกับที่ว่าความความต้องการว่าของทางคอมเมนต์ทาง Facebook หรือว่า YouTube มาหาข้าพเจ้านี่เนาะข้าพเจ้ามาต่อต่างคลิปนี่แหละเนาะเพราะว่าข้าพเจ้าบ่ค่อยมีเวลาให้อันน่ะทุกกิทุกกีเนาะสำหรับที่ว่าอันน่ะ ต่อให้ลูกค้าเนาะข้าพเจ้าเว้าเป็นคลิปเลยเนาะเพื่อเป็นอ่าที่ว่า เพื่อเอาเป็นบทเรียนให้ละลายค้าเนาะประมาณนี้แหละเนาะบ่ค่อยมีเวลาเนาะเพราะว่าข้าพเจ้ามาออกแบบปืนอารมณ์เนาะมาออกแบบที่ว่าเกี่ยวกับที่ว่าอันน่ะ มาออกแบบเองซะๆเกี่ยวกับปืนอารมณ์นี่เนาะข้าพเจ้ามีประสบการณ์ระดับหนึ่งเนาะปัจจุบันนี้ ประสบการณ์ของข้าพเจ้าสิบปลายปีเลยเนาะอันนี้ที่ว่าข้าพเจ้าผลิตออกมาเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะตัวนี้เนาะ อ่ะซุปเฟ่นี่เนาะเบาๆและบ่หนักเกินไปเนาะซุปเฟ่ลูกนี้มันจะเบาที่สุดเนาะเท่าที่เคยผลิตมาเนาะ ถ้าจากฮุนเตอร์โปรแม่เขาจะประกอบอันน่ะผลิตออกมาตัวนี้เนาะซักตัวโปรฟาตัวโปรเนาะอ่ะเห็นบ่ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ อ่ะ ຫຼາຍໆคนเอาขึ้นไปนี่แล้วกันเนาะ หนีเนาะ ข้าพเจ้าจะเอาไปตัวอย่างให้เบิ่งเนาะ วันนี้นะให้หนีไปนี่เนาะเพราะมันกระทบตอนที่อยู่ในอันน่ะระบบอันน่ะซุปเปอร์โอลีอยู่ไหนนี่เนาะเวลาเอาขึ้นไปนี่เนาะโดยที่บ่มีลมบ่อยากให้หนีติคือข้าพเจ้าหนีไปเนาะให้เอาโลไปนี่เนาะให้จับไปนี่เนาะเอาโลเนาะ อ่าอันนี้จะเป็นระบบที่ว่าเซตก่อนเนาะล็อกก่อนเนาะ ล็อกก่อไก่เนาะ อ่าอันนี้ออกแบบมาเพื่อว่าหยังเพื่อว่าให้มันระบายอากาศที่ว่าออกบ่นี้เนาะสำหรับที่ว่าเวลาเขายุ่งเข้าไปหั่นน่ะเพราะว่านะ ตัวนะเราสคอตตัวนี้เนาะเวลาบ่มีหูแบบนี้เนี่ยยุ่งออกไปนี่มันจะมีอากาศตีเข้าไปนำเนาะอยู่ในระบบอันน่ะ อยู่ในระหว่างที่ว่าเว้ากับอันน่ะ ที่ว่านะเราสคอตตัวนี้เนาะ มันจะยุ่งเห็นไปเนาะแล้วแหงอากาศก็มันจะขึ้นไปนั่นเนาะเพราะฉะนั้นที่ว่าเขาบ่เจาะหูแบบนี้นี่ มันจะระบายอากาศบ่มีเนาะข้าพเจ้าก็มาระบายอากาศให้เบิ่งแล้วเนาะเจาะแบบนี้เลยเนาะเห็นบ่อ่ะมันจะมีหูน้อยๆตัวนี้เนาะบ่ตอนนี้ข้าพเจ้าเว้านี่เนาะประมาณนี้เนาะอ่ะอันนี้เห็นบ่ข้าพเจ้าสิให้เบิ่ง รายละเอียดทุกจุดเนาะอันนี้มันจะมีสีสีเนาะมันจะมีสีขาวสีเหลือง สีแดงสีดำเนาะ สีแดงสีดำเนาะอ่ะมันจะมีแบบนี้เนาะมันจะมีสีน้ำเงินสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีดำเนาะแล้วก็สีสีเขียวนี่ข้าพเจ้ากำลังผลิตอยู่เนาะมันจะมีห้าสีเนาะ ทุกๆครั้งที่ว่าข้าพเจ้าผลิตนี่มันจะมีห้าร้อยสุดเนาะผู้ใดที่ว่าอันน่ะเอาจำนวนหลายนี่ข้าพเจ้าอันน่ะเขียนซื้อให้บ่นี่เลยเนาะผู้ใดอยากได้ซื้อไปได้ถ้าว่าเอาจำนวนหลายเนาะข้าพเจ้าออกแบบซื้อให้นี่เลยนะเขียนไซส์แบบนี้ได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะประมาณนี้เนาะอ่า ข้าพเจ้าที่ว่าออกแบบตามสารเนาะ สาระสักโคนี่มันจะมีบ่นี่อันน่ะอันนึงเนาะข้าพเจ้าเอาเนาะเมื่อวานนี้เนาะข้าพเจ้าไปเทสแล้วเนาะ สักโคมาตรฐานดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะสามารถใช้กับที่ว่าโทรศัพท์ทุกๆรุ่นได้เนาะในค่านี้มันจะใหญ่เนาะใหญ่แบบนี้เลยเนาะมันจะมาตรฐานดีเนาะความจริงของสักโคนี้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะประมาณนี้เนาะ อ่า ผู้ใดสนใจไปได้สามารถโทรหาได้เนาะวิดีโอนี้ที่ว่าค่อนข้างยาวเนาะเพราะว่าข้าพเจ้าเว้าหลายๆหลายๆแบบเนาะ แล้วว่าเว้าหลายๆเรื่องเนาะประมาณนี้เนาะ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้เนาะขอให้ติดตามวิดีโอต่อๆไปเนาะขอขอบใจเนาะ